สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักกันค่ะ เราจะมาดูกันว่าความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคม ไพ่ประจำราศีเกิดคือไพ่เทพบุตรยุติธรรมค่ะ ความหมายของไพ่นะคะในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อัธยาศัยดี ที่สำคัญเป็นคนที่จริงใจตรงไปตรงมาค่ะ เด่นในเรื่องของการมีวาทศิลป์ค่ะ คือพูดจาอย่างมีเหตุมีผล พูดจาอ่อนหวานนุ่มนวล เป็นคนที่มีบุคลิกที่แบบเขาเรียกว่ามีความสุขุมนุ่มลึกอะค่ะ บุคลิกอ่อนโยนแต่ว่าจริงใจอะค่ะ ตรงเนี้ย มันนำมาซึ่งเสน่ห์ค่ะ ทำให้ดึงดูดเพศตรงข้ามมากมาย เข้ามาในชีวิต ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเลือกหลายครั้งในเรื่องของความรัก แต่ด้วยความที่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ตั้งมาตรฐานสูง แล้วก็คาดหวังความสมบูรณ์แบบ ในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้น การตัดสินใจที่จะเลือกรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยจึงเป็นเรื่องยากค่ะ ใช้เวลานาน แล้วก็กว่าจะแต่งงานเนี่ยช้ามาก แต่ถ้าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่หรือว่าแต่งงาน อยู่เป็นครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณจะให้ความสนใจดูแลเอาใจใส่ คู่ครองคนรักของคุณเป็นอย่างดีค่ะ ไพ่พระอินทร์นะคะ ในชุดนี้ใบแรกไพ่พระอินทร์หมายถึงคนที่ ประสบความสำเร็จ อย่างสูงและสง่างามค่ะ ในอาชีพการงานนะคะ อยู่ในระดับของผู้นำหัวหน้า นักบริหาร ประสบความสำเร็จในธุรกิจส่วนตัว โดยเฉพาะงานออนไลน์ การเป็นโค้ชยูทูบเบอร์ผู้ให้คำปรึกษาทุกชนิด ในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ คุณก็ค่อนข้างที่จะพิถีพิถันในเรื่องของการเลือก เป็นคนที่มีอารมณ์โรแมนติกเรื่องความรักค่ะ แล้วก็ คู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณเนี่ยค่ะ จะต้องมีทัศนคติ ที่ตรงกัน มีความเข้าใจตรงกันสอดคล้องกันในทุกๆด้าน มีหน้ามีตาทางสังคม ทั้งฐานะหน้าที่การงาน ฐานะการเงิน เรียกว่า มีคุณสมบัติพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณต้องการนะคะ คุณถึงจะตัดสินใจ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ หรือว่าใช้ชีวิตรักชีวิตคู่กับคนที่คุณได้เลือกแล้วอะค่ะ แต่ถ้าคุณได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคนที่ใช่แล้วนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยจะเป็นคู่ครองที่พร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมคุณให้ประสบความสำเร็จค่ะ คือเป็นความรักที่มาพร้อมกับ ความเจริญรุ่งเรืองอะค่ะการประสบความสำเร็จเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะคะไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยหรือว่าเป็นความรักช่วงสดใสวัยรุ่นแต่เป็นความรักที่คาดหวังความสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะคู่ที่จะมาส่งเสริมกันในเรื่องของอาชีพการงานเพื่อสร้างความมั่นคงร่วมกันในอนาคตค่ะแต่กว่าที่คุณจะได้เจอคู่แท้ได้ก็คงจะต้องเหนื่อยกับการเลือกพอสมควรค่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แบบเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วอย่างน้อย2ครั้งค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้เจอคนที่ดีพร้อมแล้วเนี่ย คุณและคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยค่ะจะเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันในทุกๆด้านให้ประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองค่ะ ใบที่2นะคะไพ่พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ค่ะหมายถึงการมีความรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะแต่ว่าความรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยบางครั้งก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงค่ะจากคนที่คุณไว้ใจทำให้คุณเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่เจ็บปวดหรือว่าผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังในเรื่องของความรักเนี่ยคุณจะเป็นคนที่สามารถปล่อยวางอดีตได้อย่างไม่ยากเพราะบางครั้งอาจจะเป็นตัวคุณเองค่ะที่ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะเดินออกมา คือชุดเนี้ย3ใบประกบกันเนี้ยนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นผู้เลือกอะค่ะไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกถ้าจะต้องผิดหวังในเรื่องของความรักคือคุณอะเป็นคนเลือกที่จะเดินจากมา ไม่ใช่ว่าเขาทิ้งคุณเสมอไป หลายคนอาจจะเป็นคนที่เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไปต่อด้วยกันไม่ได้จริงๆหรือว่าคุณพิสูจน์ได้ว่าเขาหลอกลวงเขาไม่ซื่อสัตย์เขาไม่จริงใจคุณอาจจะผิดหวังเสียใจแต่ว่าคุณใช้เวลาไม่นานค่ะ คุณปล่อยวางอดีตได้อย่างรวดเร็วและสามารถเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เรียกว่าไม่ยึดติดแต่ก็ไม่ปิดกั้นในเรื่องของความรักค่ะตรงนี้เป็นความโชคดีของชาวราศีตุลค่ะทำให้คุณเนี่ยพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นความรักที่ดีพร้อมอะค่ะคือทุกครั้งที่คุณรักอะคุณก็คาดหวังความรักที่ดีพร้อมอยู่แล้วค่ะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดทุกครั้งค่ะแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนไม่ยึดติดเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่เปิดใจเนี่ยแหละมันทำให้คุณเนี่ย ไม่ทุกข์นานค่ะเรียกว่าเข้าถึงสัจธรรมในเรื่องของความรักใบสรุปในชุดนี้คือไพ่สัจธรรมนะคะความหมายของไพ่ในเรื่องความรักเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าใจว่าธรรมแท้คืออะไรเข้าใจธรรมแท้ในเรื่องของความรักว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปค่ะความรักที่แท้จริงไม่ใช่การยึดติดไม่ใช่การครอบครองแต่เป็นความเข้าใจ เป็นความรักที่อยู่ร่วมกันแบบรู้จักให้อภัยดูแลเอาใจใส่ เป็นกำลังใจให้กันและกันไม่ว่าจะยามสุขยามทุกข์ยามป่วยยามยากณตอนนี้ค่ะคือคุณได้ข้ามความเจ็บปวดที่ผ่านมาในอดีตอะค่ะแล้วมาอยู่ในจุดที่สูงสุดในเรื่องของความรักคือสุดท้ายแล้วอะค่ะถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของธรรมแท้เข้าใจในเรื่องของความรักที่แท้จริงว่ามันอยู่บนพื้นฐานของการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันจนวาระสุดท้ายของชีวิตการอยู่ด้วยกันแบบใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเพื่อนนะคะเหมือนเพื่อนที่คอยเอาใจใส่ดูแลกันตลอด มีความสบายใจที่ได้อยู่ใกล้กันอยู่ด้วยกันด้วยภาระ ความรับผิดชอบด้วยหน้าที่ด้วยเหตุและผล เป็นกำลังใจให้กันและกันและใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตค่ะเพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะจะขอสรุปว่าสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสด เชื่อว่าหลายคนที่ฟังคลิปนี้คุณเคยมีประสบการณ์ที่เคยผิดหวังผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องความรักแล้วก็เจ็บปวดในเรื่องความรักมาก่อนแต่ว่าณตอนนี้ค่ะถ้าไพ่พระอินทร์ขึ้นเป็นใบแรกนะคะสำหรับคนโสดมันมีเกณฑ์ที่คุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เจอคนที่ดีพร้อมอย่างที่คุณปรารถนาค่ะ แล้วการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยค่ะมันนำมาซึ่งการเข้าใจความรักที่แท้จริงถ้าที่ผ่านมาความรักของคุณเนี่ยมีอุปสรรคตรงไหนหรือว่าเคยผิดพลาดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ณตอนนี้คุณนำความผิดพลาดในอดีตอะค่ะมาเป็นประสบการณ์แล้วทำให้การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่มั่นคงและก็ยืนยาวค่ะอยู่ร่วมกันจนวาระสุดท้ายของชีวิตไม่ใช่ความรักที่หวานแหววสดใส สดชื่นโรแมนติกแต่เป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผล ใช้เป็นความรักที่เปรียบเสมือนแบบคู่รักที่เปรียบเสมือนเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนแท้ เป็นเพื่อนแท้ที่แบบพร้อมที่จะเผชิญหน้า ไปร่วมกับเราอะค่ะไม่ว่ายามสุขยามทุกข์ยามยากหรือยามเศร้าเขาก็จะอยู่กับเราไปตลอดเป็นความหมายลักษณะนั้นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีความอึดอัดกดดันหรือว่ามีความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันหรือว่าไม่ตรงกันบ้างอะค่ะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคุณได้เจอคนที่ดีค่ะคุณได้เจอคนที่ดีคนที่มีศีลเสมอกันค่ะเพียงแต่ว่าถ้ารูปแบบการใช้ชีวิตหรือว่าความคิดเห็น ที่มันขัดแย้งกันแบบมากจนเกินไปจริงๆอะค่ะมันสร้างความอึดอัดกดดันให้กับคุณจริงๆอะค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่สัจธรรมขึ้นคุณคือผู้เลือกค่ะว่าจะจบความสัมพันธ์ตรงนี้หรือว่าไปต่อเพราะว่าชุดแรกเนี่ยคือคุณมีโอกาสเลือกแหละด้วยพื้นฐานเจ้าชะตาชาวราศีตุลคุณก็ปกติคุณก็เป็นผู้เลือกอยู่แล้วแม้กระทั่งการจบความสัมพันธ์คุณยังเป็นฝ่ายเลือกเลย ว่าจะเดินออกมา มันไม่ใช่การถูกทรยศหักหลังหรือว่าเป็นความแบบ มันไม่ใช่ความผิดพลาดที่ทำให้คุณเสียใจอะค่ะแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะจบหรือว่าไปต่อแต่ถ้าคุณจะไปต่อค่ะคุณต้องเข้าใจในรูปแบบความสัมพันธ์ของความรักที่แท้จริงเข้าใจความรัก เข้าใจธรรมชาติของความรักให้มากขึ้นนะคะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าความรักของคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่กดดันหรือว่ามันเป็นความรักที่ อยู่ในรูปแบบของการยึดติดหวังครอบครองอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ความรักที่อิสระไม่ใช่ความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจหรือว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะไม่ได้มีความซื่อสัตย์จริงใจที่จะอยู่ร่วมกันทั้งยามสุขและยามทุกข์ยามยากเนี่ยณจุดเนี้ยณตอนเนี้ยมันทำให้คุณมองเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นค่ะสุดท้ายแล้วอ่ะคุณเป็นผู้เลือก ว่าคุณจะหยุดจะจบ หรือว่าจะไปต่อค่ะ ในชุดนี้นะคะยังหมายถึงคนที่ชอบปฏิบัติธรรมนะคะไม่ว่าจะโสดมีคู่หรือมีครอบครัวแล้วนะคะโดยเฉพาะการนับถือหลวงปู่โต หรือพระเกจิอาจารย์ดังๆในประเทศไทยนะคะหลายท่านและยังหมายถึงการสวดคาถาชินบัญชรเป็นประจำอะค่ะจะบอกว่าถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจหรือว่ามีความอึดอัดกดดันหรือว่าทุกข์ใจคาดหวังในเรื่องความรักไว้สูงแต่ว่ามันยังไม่เป็นไปอย่างที่คิดอะค่ะที่ผ่านมาค่ะการสวดมนต์ไหว้พระการปฏิบัติหรือสวดคาถาชินบัญชรเนี่ยคุณอาจจะเคยทำมาก่อนทำให้มีฐานในเรื่องของการเข้าใจหรือว่าการปล่อยวางได้ง่ายขึ้นแต่ว่าณจุดเนี้ย บางคนหรือหลายคนนะคะอาจจะละเลยไปว่าคุณเคยมีฐานของการปฏิบัติซึ่งฐานของการปฏิบัติเนี่ยนำมาซึ่งปัญญาค่ะทำให้คุณรับมือได้กับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักอะค่ะถ้าคุณปฏิบัติธรรมเป็นประจำสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำโดยเฉพาะคาถาชินบัญชรเนี่ยค่ะ จะเป็นกระแสพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นพลังงานด้านบวกอะค่ะดึงดูดให้คุณได้เจอคนดีมีศีลธรรมหรือว่ามีศีลที่ดีพร้อมศีลเสมอแล้วได้มาเจอกันค่ะก็เป็นอีกความหมายหนึ่งค่ะหรือหมายถึงคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระคุ้มครองก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปชุดสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือว่าตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าณตอนนี้นะคะคุณและครอบครัวของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าถ้าตัดสินใจแต่งงานแล้วมีคู่แล้วเนี่ยค่ะเรียกว่าได้เจอคู่ที่ดีค่ะมีศีลเสมอเป็นคู่ที่ดีพร้อมอยู่ด้วยกันคืออยู่ด้วยกันแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขอะค่ะไม่ทิ้งกันไปไหนอะค่ะคอยให้กำลังใจดูแลเอาใจใส่กันตลอดไม่ว่าจะเป็นยามทุกข์ยามสุขหรือยามยาก นะคะมันเป็นความรักที่มั่นคงค่ะเป็นความรักที่ เป็นความรักที่เขาเรียกว่าใช้ธรรมะในการครองเรือนทำให้คุณและคู่ครองคนรักของคุณเนี่ย เรียกว่า เป็นความรักที่ มีความซื่อสัตย์จริงใจ มีความเป็นเพื่อนที่จะใช้ชีวิตอะค่ะคือใช้ชีวิตคู่เหมือนเพื่อนนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจอะค่ะแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันยืนยาวไปจนวาระสุดท้ายของชีวิตค่ะมันเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลมันเป็นความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความผูกพันแต่ไม่ใช่ความผูกมัด มันเป็นเรื่องของความเข้าใจไม่ใช่บังคับให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าคนที่ มีครอบครัวแล้วเนี่ยค่ะ มีชีวิตคู่มีชีวิตครอบครัวที่มั่นคงค่ะ เป็นความโชคดีของชาวราศีตุลค่ะที่มีคู่ที่พร้อมที่จะอยู่ร่วมกับเราจนวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีตุลทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีคู่แล้วหรือว่าคนแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะคือความคิดเห็นที่มันขัดแย้งหรือว่าแตกต่างกันนะคะหรือความรู้สึกอึดอัดกดดันน่ะมันเกิดได้กับทุกครอบครัวค่ะเกิดได้กับทุกคนค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าถึงธรรมแท้ในเรื่องความรักรู้จักปล่อยวางรู้จักให้อภัยรู้จักเริ่มต้นใหม่เป็นกำลังใจเข้าใจซึ่งกันและกันเชื่อว่าความรักของคุณเนี่ยมันงดงามแล้วก็ยั่งยืนค่ะยาวนานตลอดไปอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นกำลังใจให้กับคุณบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะขอกำลังใจนิดนึงนะคะหากใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ